ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับ Spider-Man สามคนที่พูดทุกครั้งนะครับจำเป็นต้องพูดทุกครั้งในการจัดรายการจนกว่า Spider-Man NoWayHome จะเข้าฉายแหละมันเดี๋ยวก็ลือว่ามีสามคนเดี๋ยวก็มีหลุดออกมาว่ามีสามคนอ่ะเดี๋ยวก็บอกว่าไอ้หลุดออกมานั่นไม่ใช่ของจริงเดี๋ยวก็ออกมาบอกว่าอันนั้นนะของจริง confirm เดี๋ยวก็นักแสดงออกมาบอกว่าผมไม่ได้เล่นแน่ๆเดี๋ยวก็มีภาพยืนยันออกมาอีกแล้วเป็น costume ตากเอาไว้นักแสดงตอบอีกว่าเฮ้ยผมไม่ได้เล่นจริงๆกูงงไปหมดแล้วตัวอย่างก็ไม่ได้เฉลยจนทุกคนจับจ้องแต่อันนี้แหละฮะสไปเดอร์แมนสามคนล่าสุดเนี่ยแอนดรูว์ การ์ฟิลด์ตอบหลายรอบมากนะครับโทบี้แม็กไกวร์นี่ไม่เท่าไหร่หรอกไม่ได้สัมภาษณ์อะไรครับแต่แอนดรูว์ การ์ฟิลด์แกโปรโมทหนังอยู่นะครับแกกำลังมีหนัง Netflix เนาะ Tick Tick Boom มั้งแต่ผมจำไม่ผิดนะที่ลินมานูเอลมิรันดากำกับน่ะที่เป็นหนัง musical อ่ะเออแล้วแกก็เลยเจอสื่อเยอะครับแล้วก็นอกจาก Tick Tick Boom มันแกก็ต้องตอบเรื่องนี้เลยครับตกลงคุณเล่นไหมสไปเดอร์แมนแล้วสื่อฝรั่งก็ tricky เหลือเกินฮะแบบว่าขี้โกงถามแบบถามหลอกไปหลอกมาน่ะจะให้มันหลุดให้ได้แอนดรูว์ การ์ฟิลด์ช่วงนี้ต้องมีสติมากนะครับซึ่งแกยืนยันตลอดว่าผมเหมือนทุกคนเลยครับผมก็รอดูผมอยากดูมากๆดังนั้นสรุปจากทางฝั่งของ Marvel ทางฝั่ง Marvel บอกว่าไม่มีไม่มีหรอกคิดเยอะมีตัวร้ายไงให้ดูแล้วตัวร้ายอ่ะและไอตัวอย่างก็ออกมาไอลิซาโดนเตะหน้าอีกอะไรก็ไม่รู้ปั่นป่วนไปหมดครับวันนี้มีอีกหนึ่งแหล่งข่าวที่น่าสนใจครับเป็นแหล่งข่าวที่มาจากเหมือนจะโกงข่าวลือนะครับ <laughs> นะเป็นแหล่งข่าวที่มาจาก Daniel Richtman เป็น Twitter Influencer ครับแล้วก็เป็นนักเขียนเป็น writer ทำงานเขียนให้กับ ซี เอ็น บี ซี ด้วยนะก็มีเครดิตพอสมควรนะครับแล้วก็มีคนติดตามใน Twitter เยอะครับเพราะว่าแกค่อนข้างจะเป็นที่รู้กันว่าแกเป็นวงในของวงการภาพยนตร์แล้วก็แกรู้อะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจดังนั้นแล้วเชื่อได้ไม่ได้เนี่ยแหล่งข่าวเป็น Twitter Influencer นะครับอ่ะผมบอกแบบนี้ก่อนจะได้เอาไปชั่งน้ำหนักเอาเองว่าคุณควรจะเชื่อข่าวนี้หรือไม่ผมจัดข่าวนี้ให้มันอยู่ในหมวดของข่าวลือนะครับบอกแบบนี้ก่อนนะไม่ได้เป็นการยืนยันและไม่ได้เป็นการ spoil นะครับไอ้เรื่องสไปเดอร์แมนกี่คนเนี่ย spoil ไม่ได้ครับมันยังไม่มีข้อเท็จจริงออกมาครับมันก็เต็มไปด้วยข่าวลือแหละและที่แดเนียลไรค์แมนลือก็คือตัวแกออกมาบอกว่าผม confirm ครับใน Spider-Man No Way Home จะมีทั้งโทบี้แม็กไกวร์และแอนดรูว์การ์ฟิลด์ปรากฏตัวขึ้นมาหลังจากหนังเล่าไปแล้วประมาณ เก้าสิบ นาทีเดี๋ยวกูจะไปจับเวลาตอนดูแต่ end title ขึ้นมาไหร่จะกดจับเวลาเลย <laughs> หนึ่งชั่วโมงครึ่งผ่านไป ตัวหนังเนี่ยยาวประมาณหนึ่งชั่วโมงห้าสิบเก้าเกือบหนึ่งชั่วโมงหกสิบ อันดับแรก Spider-Man NoWayHome จะเป็นหนัง Spider-Man ที่มีความยาวมากที่สุด และนั่นหมายความว่าถ้า เก้าสิบ นาทีผ่านไป Spider-Man สามคนปรากฏตัวขึ้น แล้วหนังมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีเนี่ยจะมีพื้นที่อีกเยอะพอสมควรครับ ให้เราได้เห็น Spider-Man สามคนอยู่ในหนังเรื่องเดียวกัน และคุณเดนิเอล ไรค์แมนเนี่ยแกออกมาบอกว่าเราน่าจะได้เห็น Spider-Man สามคนอยู่ใน Spider-Man NoWayHome ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ จริงเท็จประการใดอันนี้ไม่ confirm อะไรทั้งสิ้นนะครับ บอกแบบนี้นะ อันนี้ไม่ confirm อะไรทั้งสิ้น เอาเป็นว่าเป็นข่าวลือที่เขาลือกัน ผมก็เลยต้องเอาข่าวลือที่เขาลือกันมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังครับ จริงไม่จริงไม่รู้นะ ผมพยายามไม่ต้องสนใจ สไปเดอร์แมนสามคน เนื้อเรื่องคือสิ่งที่น่าสนใจกว่า confirm แล้วไม่มาจริงๆ เดี๋ยวก็ confirm แล้วว่ามาจริง ลือแล้วไม่มาจริงๆอ่ะไอ้ชาลืออีกแล้วว่ามาจริงๆ ฉายสักทีเหอะ กูไม่ไหวละ <laughs> ฉายสักทีเหอะ คือประทานโทษนะหยาบๆ มึงจะมีหรือไม่มี ฉายเลย กูเหนื่อยไปหมดแล้วเนี่ย กับการมีหรือไม่มีสไปเดอร์แมนสามคนเนี่ยจนไม่มีใครสนใจอย่างอื่นแล้ว เดี๋ยวจะไปจับเวลาดูนะ ถ้ามันไม่ถูกตามนั้น เดี๋ยวจะ retweet ไปด่ามันนะ ไออินฟลูเอนเซอร์คนเนี้ย <laughs> ลือจนไม่รู้จะเชื่ออะไรเชื่อใครแล้วล่ะครับ แต่เอาเป็นว่ามันทำให้หนังเรื่องนี้กลายเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่น่าดูมากๆนะครับ ดังนั้นรอดูเลยครับ Spider-Man No Way Home ครับ ข่าวต่อไปเราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่หลายๆคนเนี่ยรอคอย ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่รอคอยครับ Matrix ภาคที่สี่นั่นเองครับ The Matrix ภาคที่สี่ใช้ชื่อเต็มๆว่า The Matrix Resurrection นะครับ เป็นหนังที่คือมันภาคต่อมันยาวนานมากเนาะ ตอนนั้นเราไม่ชัวร์ด้วยซ้ำไปครับว่ามันจะ มันจะมีภาคต่อไหม มันไม่น่ามีแล้วมั้งน่าจะจบแค่นั้นมากกว่า แต่อยู่มาวันหนึ่งเขาก็ประกาศว่าจะทำภาคต่อครับ โอ้โห ทีนี้เขาก็เดาเรื่องเดาราวกันใหญ่เลยครับ ขนาดว่ามีตัวอย่างออกมาเนี่ย เรายังมองไม่ออกเลยครับว่า เอ๊ะ ผู้กำกับลาน่าวอชอฟสกี้เนี่ย เขาจะเล่า Matrix ภาคใหม่ออกไปในทิศทางไหนนะ เพราะว่าบทสรุปของชุดแรกเนี่ย ไตรภาคแรกเนี่ย มันก็สรุปสรุปนะ สรุปคืออะไร สรุปคือ Neo กับ Trinity เดินทางไปหาไอ้พวก เอ ไอ เพื่อตกลงกันว่า Neo จะไปเคลียร์เป็นเหมือนไปกำจัดมัลแวร์ที่เรียกว่าไอ้สมิธ แล้วไอ้พวกจักรกลจะต้องปล่อยมนุษย์ที่ไซออนให้เป็นอิสระ แล้วให้ทางเลือกมนุษย์ทุกคนที่อยู่ใน Matrix ว่าอยากจะหลับต่อไปอยู่ใน Matrix แบบฝันหวานต่อไป หรืออยากจะตื่นขึ้นมามนุษย์มีสิทธิ์เลือกด้วยตัวของตัวเอง ไม่ใช่อยู่ไปบังคับแล้วเอาเอาปลั๊กไปจิ้มกระบาลไว้แบบนั้น มันจบแบบนั้นนะฮะ ใน Matrix ภาคที่สามดังนั้นมันไปต่อยากมากครับ มันจะไปในทิศทางไหน ดังนั้นเมื่อมี feedback มาจากคนที่เกี่ยวข้องกับหนังชุดนี้หลายๆคนเนี่ย มันก็เป็นจุดที่น่าสนใจครับ เพราะขึ้นชื่อว่าพี่น้องวอชอสกี้เนี่ย โอ้ยทำอะไรออกมาแต่ละอย่างเนี่ยเขามีของใหม่มันนำเสนอตลอดครับ ไม่ว่าของใหม่เหล่านั้นมันจะ work หรือไม่ก็ตาม เหมือนตอนกระทำ Matrix นะครับ เต็มไปด้วย element ในการทำหนังแอคชั่นแบบใหม่ที่เราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนครับ กระทั่งไอ้ Speed Racer มันอาจจะไม่สนุกเท่าไหร่ แต่ว่า visual ที่ออกมามันก็แปลกใหม่และแตกต่างครับ หรือตอนทำ Cloud Atlas อ่ะ เออ ตอนทำ Cloud Atlas กับไอ้ผู้กำกับ Run Laura Run อ่ะ อันนึงก็มหัศจรรย์พันลึกในการเล่าเรื่องมากๆครับ ดังนั้นแล้วมันน่าสนใจครับ มันน่าสนใจว่า Matrix ภาคที่ สี่ ซึ่งเป็นเหมือนกับงานที่เป็นมันเป็นเหมือนลูกลูกสุดที่รักของลาน่าวาชอสกี้นะ มันเป็นงานที่แจ้งเกิดพวกเขา มันเป็นงานที่ดีที่สุดของพวกเขาอะไรแบบนั้นครับ ดังนั้นจะกลับมาทำใหม่เขาทำแบบไหนวะ คนที่พอจะออกมาบอกใบ้ให้เราพอจะรู้นิดๆนะครับ ว่าเขาทำบอกแบบไหนก็คือหนึ่งในนักแสดงครับ นั่นก็คือเจสสิก้าเฮนวิกครับ เจสสิก้าเฮนวิกออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการทำงานร่วมกับลาน่าวอชอสกี้ผู้กำกับหนังเรื่อง The Matrix Resurrection เจสสิก้าเฮนวิกบอกว่าลาน่าวอชอสกี้เนี่ยเธอเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มากๆเลย แล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่แข็งแรงแล้วก็ชัดเจนมาก เธอทำงานเหมือนไม่รู้ว่าผู้กำกับคนไหนเคยร่วมงานกับฉันมาก่อน เธอชอบถ่ายด้วยตัวเอง ฉะนั้นเราก็มักจะมีการถ่ายทำแบบต่อเนื่อง แล้วก็เธอก็ถ่ายแบบต่อเนื่อง ไม่ตัดเลยถึง ยี่สิบ นาที เธอทำอะไรแบบธรรมดาธรรมดาไม่น่าจะเป็นอะมาแบบคนทำงานเตรียมมาแบบนึง เธอก็จะถ่ายอีกแบบนึง แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ในกองตลอดเวลาครับ ทีมงานนักแสดงทุกคนต้องเตรียมตัวให้พร้อม เจสสิก้าเฮนวิกใช้คำว่าต้องเตรียมตัวให้พร้อมแบบ สามร้อยหกสิบ องศาตลอดเวลาครับ ไม่ว่าคุณจะมีบทพูดหรือไม่ในตอนนั้นก็ตามนะครับ แต่ถ้าคุณอยู่ในฉากเนี่ยอะไรก็ตามมันสามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าผู้กำกับชื่อว่าลาน่าวอชอสกี้ นั่นคือวิธีการทำงานของผู้กำกับหญิงคนนี้ครับ มันเต็มไปด้วยความรู้สึก แล้วก็มันเหมือนว่าเธอใช้สัญชาตญาณในการนำทางนะครับ พอได้เห็นแล้วก็รู้สึกทึ่งมากๆ กับการกำกับวิธีการกำกับของลาน่าวอชอสกี้ นี่คือต้นทางครับ วิธีการนี่คือ how they made the Matrix โฟร์ ดังนั้นแล้วถ้ากระบวนการมันพิสดารพันลึกขนาดนี้เนี่ยผลของมันจะออกมาเป็นแบบไหนเนี่ย อันนี้น่าสนใจมากๆครับ รอดูก็แล้วกันนะครับ The Matrix ภาคที่ สี่ กำหนดฉายก็คือ ยี่สิบสอง ธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ใครเป็นแฟน Matrix เนี่ย สบายใจได้อีกอย่างหนึ่งครับ นอกจากเรื่องราวมันจะน่าสนใจแล้วก็เต็มไปด้วยสิ่งที่นักแสดงบอกว่าคาดเดาไม่ได้ในการทำงาน ดังนั้นเราคนดูยิ่งคาดเดาไม่ได้ใหญ่เลยเนี่ย ก็คือนอกจาก Matrix เข้าฉายในบ้านเรานะครับ ตอนนี้ Matrix ได้เข้าฉายในประเทศจีนด้วยแล้วนะครับ แสดงความยินดีด้วย มีข่าวมาว่าเขาผ่านเรียบร้อยแล้วครับที่ประเทศจีนนะ ในการตรวจสอบในการส่งไปเซ็นส่งเซ็นเซอร์นะครับ ดังนั้นก็น่าจะขึ้นอันดับหนังทำเงินได้ไม่ยากเย็นนะ The Matrix ภาคนี้นะ มีอีกหนึ่งประเด็นครับที่จะบอกว่า Matrix ออกมาเป็นแบบไหนนะครับ คราวนี้มาจากคนเขียนบทร่วมครับ คนเขียนบทร่วม The Matrix ที่ช่วยลาน่าวาชอฟสกี้เขียนเนี่ยแกชื่อว่าเดวิดมิเชลครับ เดวิดมิเชลเนี่ยเขียนร่วมกับลาน่าวาชอฟสกี้มาหลายเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็น The Matrix แล้วก็ Cloud Atlas แกก็ร่วมเขียนบทด้วยครับ เจ้าตัวเนี่ยออกมาบอกว่าได้ดูหนังแล้วครับ ได้ดู Matrix แล้วเมื่อประมาณเดือนกันยายนที่ผ่านมา ตัวแกบอกว่าผมเล่าไม่ได้นะครับว่าหนังมันเกี่ยวกับเรื่องอะไร แต่เท่าที่สามารถอธิบายได้เนี่ยคือสำหรับผมนะ Matrix ภาคที่สี่เนี่ยมัน ไม่ใช่แค่หนังภาคต่อครับ เพราะว่าเรื่องราวที่เขาเล่าในหนังภาคที่สี่เนี่ยมันล้ำไปกว่าหนังภาคที่สามมากๆ มันสวยงามแล้วก็สร้างสรรค์อย่างประหลาดประหลาดครับ แล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นที่ผิดปกติจากขนบหนังแอคชั่นทั่วไปมากมาย นี่คือหนังที่ล้มทุกกฎทุกทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการทำหนังบล็อกบัสเตอร์ครับ โอ้โห ดังนั้นใครเป็นพวกถูกใจของแปลกแล้วก็รอดูได้เลยครับ The Matrix ครับ